โอเคครับ สวัสดีครับนะ วันนี้เราจะมา REVIEW Magic TRACKPAD กันนะ เป็น Magic TRACKPad ของค่าย Apple นะครับ เพราะมันมีอยู่ค่ายเดียวนะครับ เป็นตัวนี้เป็น Wireless ครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ นี่รูปกล่องสวยงามเขาจะบอกวิธีใช้นะครับ เนี่ย ด้านข้างนะครับ นี่ครับ Magic TRACKPad เนี่ยขนาดเท่ามือผมเนี่ยครับ เล็กกว่ามือผมด้วยซ้ำนี่ นี่ตา Apple ครับ โอเค ก็ทำการแกะกล่องครับ เอาคัตเตอร์มากรีดตามความถนัดของคนเรานะครับ โอเคครับ ผมกรีดเลยครับ โอเค
ก็พยายามทำตัวให้ดี
อ่ะ โอเคแกะเลย
ยังส่งคงไปก็หวังว่า
ไม่ต้องไปรีรอเลยละ ยังไงก็ต้องใช้
ถามฉัน
โอ้ยกล่องจะหยาบๆหน่อยนะครับ เนี่ย มันจะด้านๆนะครับ ก็แกะกล่องกันครับ โอเค นี่ก็ Magic TRACKPad ครับ นี่รูปทรงสวยงาม ข้างหลังมีตา Apple ครับ นี่ด้านหน้าครับ แล้วก็ด้านข้างนี่ปุ่มเปิดนะครับ ส่วนนี้ไข ไว้ไขถ่านครับเนี่ย ใช่ครับ ไว้ไขถ่าน โอเค แกะมาดูต่อ อันนี้คู่มือครับเนี่ย คู่มือ โอเค เขาพันพลาสติกไว้นะครับ แล้วก็แกะพลาสติกออกครับ โอเค Magic TRACKPad อันนี้เป็นใบการันตีนะครับ เขาเขียนว่า Limited Warranty นะครับ ผมอ่านไม่ออกครับ นะครับ ก็เป็นคู่มือครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใส่ถ่านนะครับ 2 ก้อน เป็นถ่าน AA ครับ โอเค วางไว้ที่อื่นกันครับ ก็แกะพลาสติกที่ใส่อยู่เลยนะครับ มันรกครับ โอเค ตัวนี้เขาจะไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับเนี่ย เท่าที่ผมดู อ๋อ
ไม่
เรียบร้อย
ก่อนวันนี้ก็คง อากาศดีที่ไหนโอ้
ตา Apple ชัดเจนครับ
มันดีฟ้า
ตรงนี้จะด้านๆนะ
เทกระหนำ
มียางให้พร้อมกัน4รู โอเค
จำใจเราต้องซื้อ
นี่ลื่นมากครับเนี่ย มันบางมากเลย
ร้านดีเท่านี้แต่ว่าได้ยินเสียง
ปุ่มเปิด ก็ไขถ่านครับ
ทอน
เอ๊ะ ไม่ไขไม่ออกวะ
ใจ
เอ้ย ไขไม่ออก มันแข็งอะครับ แล้วมันไขยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องใช้อุปกรณ์ช่วยครับ
ว่ามันตกหลุมรักเธอ ใจมัน
ของก็รกจริงเขาเปิดกันยังไงวะ ลองดูวิธีสิ อ่ะเจอละ ก็เปิดก็ไขหมุนธรรมดานี่ครับแล้วทำไมผมเปิดไม่ออกวะ เนี่ย อ่ะต้องแกะฟิล์มป่ะเนี่ย มันยังไงของมันเนี่ยแกะฟิล์มป่ะ ไขไม่ออกอะครับไม่รู้จะทำไงใช้ไม้บรรทัดดีกว่า ไม้บรรทัดยังไขไม่ออกอะครับโอ้โหแล้วผมจะไปแกะได้ไหมเนี่ย ไขไม่ออกจริงๆนะ อย่างนี้ป่ะ
โปรดอย่าหายไปเลยตอนนี้ฉันมีความหมายมากมายให้ตายฉันก็ยอม
อย่างนี้ก็ไม่ออก มันจะเอายังไงกันแน่นะ ดูคู่มือสิ คู่มือเขาก็บอกให้หมุนนะครับผมก็หมุนแล้วมันหมุนไม่ออกอะครับไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะ เอ๊ะแกะไม่ออกนะ มันยังไงของมัน โอ้ยมันแกะไม่ออกอะครับมันแข็งอะ ยังไม่ออกนะ โอ้อ่ะเอาออกแล้วออกแล้วครับออกแล้วครับ โอเคมาออกแล้วก็หมุนปกติครับ มันแข็งมากเลยครับ มันจะแตกเล็บผมนะโอ้ยตกเลย โอ้ย อ๋อก็เป็นเหล็กธรรมดาครับไม่มีอะไร ดูข้างในดีกว่า อ๋อข้างในมีถ่านนะครับคงไม่ใช่ถ่าน Apple ครับเป็นถ่าน Energizer นะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะผมเรียกว่า Energizer นะครับ รุ่น Advanced นะเป็นถ่าน AA ครับ AA บวก โอเคก็ใส่กลับไปครับ เมื่อเขามีถ่านผมก็ได้ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องมาซื้อถ่าน อ่ะปิด เฮ้ยตกอีก พอเดี๋ยวไม่ค่อยเคย REVIEW ของหรือว่าแกะของบ่อยครับไม่คุ้นครับไอการแกะของอ่ะ โอเค อ่ะขันให้แน่นหน่อย เรียบร้อย โอเคแล้วก็มาเปิดกันครับ เปิดไงวะ กดทำไมไม่มีไฟขึ้นเนี่ย มันยังไงของมัน ไฟไม่ขึ้นครับเนี่ย อ๋อไฟอยู่นี่โอ้ผมโง่แทบตายครับเนี่ยไฟมันอยู่ตรงนี้โอ้นึกว่ามันไปออกด้านข้างครับโอ้ อ่ะมาลองกันเลยดีกว่า ของที่ผมจะใช้ลองก็ MacBook Pro นะครับ รุ่น15นิ้วนะครับ โอเค ลองกัน เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย มันยังไงของมัน อ้าวจอดับเลย มันยังไงของมันเนี่ย ไม่ออกอะครับ ไม่ไปอ่ะเอ้ยยังไงวะ มันไขไม่ไปอ่ะ มันเสียเปล่าวะเนี่ย อ่ะ ก็ยังไม่ไปครับมันยังไงของมันเนี่ย อ่านคู่มือหน่อย ก็ใส่ถ่านแล้วทำไมยังไม่ได้อะ มันยังไงของมัน เขาบอกว่า TrackPad Tera อะไรเนี่ย Insider Rio นี่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนี่ ภาษาหาอะไรไม่รู้ช่างแม่ง ให้ผมเดาผมว่าต้องเป็นบลูทูธแน่เลยนะ สัญชาตญาณมันบอกนะ ก็ ต้องลองดูครับ ตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะครับเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมใช้ได้แล้วครับ ต้องไปเปิดบลูทูธครับ ไม่เปิดบลูทูธมันจะมองไม่เห็นครับ มันเป็น wireless ครับ นี่ก็เป็นหน้าจอบลูทูธที่ผม setting ไว้นะ ก็กดคลิกเลยครับ เราเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะขึ้น Lion TrackPad นะครับ จะมีปุ่มสีเขียวแปลว่ามัน connecting เรียบร้อยครับ ก็ใช้ง่ายครับ โอ้โห ลื่นมากเลยนะครับเนี่ย มันลื่นกว่าไอตัวคอม Mac อีกครับเนี่ย นี่ใช้ได้เหมือนกันครับ อะไรที่ Mac มันทำได้ มันก็ทำได้ครับ มันของ Mac เหมือนกันครับ นี่ครับ ลื่นมากเลยครับ มันลื่นจริงๆนะครับเนี่ย มันลื่นมาก ใช้ง่ายครับ ผิดกันนี้ครับเนี่ย อันนี้มันจะไม่ค่อยลื่นนะ มันเล็กด้วยแหละ ผมว่านะ อันนี้มัน area กว้าง มันสไลด์ได้เยอะดิ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้ก็กล่องนะครับ ก็ไว้เจอกันคราวหน้าครับ และในอันนี้ก็ Magic TrackPad นะครับ คอนเซปต์ก็ Wireless Multi Touch TrackPad ก็ไม่มีอะไรครับ ขอจบการ REVIEW เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ